ข่าวดีสำหรับแฟนๆ Samsung เตรียมตัวพบกับการอัปเกรดครั้งใหญ่ของ Galaxy S26 Series ที่จะทำให้คุณต้องร้องว้าว เพราะล่าสุดมีข่าววงในรายงานว่า Samsung เตรียมจัดเต็มด้วย RAM LPDDR5X รุ่นใหม่ล่าสุดที่เร็วแรงทะลุประหลอดถึง 17 Gbps เร็วกว่าเดิมถึง 10% เลยทีเดียว ข้อมูลนี้มาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถืออย่าง Universe ที่คอนเฟิร์มมาแล้วว่า Galaxy S26 Series ทุกรุ่นจะมาพร้อมกับ RAM LPDDR5X ความเร็วสูงถึง 17Gbps และเริ่มต้นที่ขนาด 12GB ซึ่งถือเป็นการยกระดับประสิทธิภาพครั้งสำคัญ แล้วมันดีอย่างไร ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเทียบกับ Galaxy S25 Series รุ่นก่อนหน้าที่ใช้ RAM ความเร็ว 9 6 Gbps การอัปเกรดครั้งนี้จะช่วยให้การทำงานแบบ Multitasking ลื่นไหลขึ้นอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าคุณจะเปิดแอปพลิเคชัน พร้อมกันหลาย ๆ ตัวหรือสลับไปมาก็ทำได้อย่างรวดเร็วทันใจ นอกจากนี้ยังส่งผลดีต่อการประมวลผลภาพถ่ายทำให้ได้ภาพที่สวยงามและคมชัดยิ่งขึ้นอีกด้วย ย้อนรอย RAM LPDDR5X Samsung ได้เปิดตัว RAM LPDDR5X รุ่นแรกเมื่อปี 2012 ด้วยความเร็ว 8 5 Gbps และได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนมาถึงรุ่นปัจจุบัน ที่มีความเร็วสูงถึง 17 Gbps แต่เดี๋ยวก่อน มีข่าวลือออกมาว่า Samsung อาจจะใช้ RAM LPDDR6 ใน Galaxy S26 Series เลยด้วยซ้ำ ซึ่ง RAM รุ่นนี้มีความเร็วสูงถึง 17 Gbps แถมยังประหยัดพลังงานลงถึง 25%อีกด้วย แล้ว Galaxy S26 Series จะเปิดตัวเมื่อไหร่ คาดการณ์กันว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายเดือนมกราคมปีหน้า ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันว่านอกจาก RAM ที่เร็วแรงขึ้นแล้ว เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นอีกบ้าง คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการอัปเกรด RAM เป็น 12GB และมีความเร็ว 17 Gbps จะเพียงพอต่อการใช้งานในยุคปัจจุบันหรือไม่ หรือคุณคาดหวังอะไรเพิ่มเติมจาก Galaxy S26 Series มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย